มัสยิดอาบูบักรอัสซิดดิกเป็นมัสยิดที่ก่อตั้งอยู่บริเวณโรงเรียนพัฒนาวิทยา ได้รับบริจาคโดยครอบครัวของเชคอับดุลมุซินอัตตยาตมากถึง สิบสอง ล้านบาท และสร้างให้แก่ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามได้ใช้ในการประกอบศาสนกิจ เดิมโรงเรียนพัฒนาวิทยามีมัสยิดอยู่แล้ว แต่ไม่พอกับจำนวนประชาชนคนในพื้นที่ได้มาร่วมละหมาด จึงได้จัดสร้างมัสยิดหลังนี้ขึ้นมาใหม่สำหรับมหกรรมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เป็นการนำเสนอผลงานของครูผู้สอนและนักเรียน ทางด้านการบริหารจัดการ ด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้ และด้านการพัฒนาผู้เรียน ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างมาก นอกจากนี้มัสยิดไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ละหมาดเท่านั้น แต่เป็นองค์กรสาธารณะที่มีบทบาทในการพัฒนาชุมชนหลาย ๆ ด้าน ทั้งในด้านการปฏิบัติศาสนกิจ การศึกษา การปกครอง และการพัฒนาสังคมในทุกมิติอีกด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาด เพื่อที่จะให้มัสยิดอบูบักรอัสซิดดิกคงอยู่ซึ่งความสวยงาม ความสะอาด และเป็นการให้เกียรติบ้านของอัลลอฮ์อีกด้วย
สว่างเจิดจ้า มันทำให้ใจคิดขึ้นมา จึงอยากถามฟ้า